นี่ค่ะหมูสับยายไหมก็สับเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ แล้วก็ วันนี้จะผัดสะตอค่ะ ต้มจืดตำลึงนี่ตำลึงก็สามียายไหมเก็บมาจากหน้าบ้านแล้วค่ะนี่ นี่ยอดงามๆค่ะพี่น้องปลูกไว้กินไว้แกงจืดค่ะแกงจืดตำลึงแซ่บค่ะใส่เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้แกงจืดตำลึงเต้าหู้แล้วก็ใส่หมูสับสักนิดนึง เอาหมูสับลงไปใส่นิดนึงแล้วก็ใส่เต้าหู้ นี่ตำลึงสดๆค่ะ อันนี้เราจะไปมะระก็มีค่ะแต่ว่า มะระกำลังออกลูกออกดอก ต้มจืด เต้าหู้ ต้มจืดตำลึงเต้าหู้แล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ สุกแล้วค่ะ ต้มจืดตำลึงใส่เต้าหู้ใส่หมูสับค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะสตอเราก็เอาไปแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะล้างน้ำไว้ค่ะเราซื้อสตอมาประมาณนี่ก็สองร้อยกว่าบาทค่ะแล้วก็สตอก็มีเม็ดงามบ้างไม่งามบ้างสลับกันไปค่ะพี่น้องค่ะวันนี้จะผัดเมนูแซ่บๆเลยค่ะก็คือผัดสตอกุ้งหมูค่ะใส่หมู อันนี้เราก็จะมีต้มจืดอร่อยๆของคู่กันเลยค่ะ แซ่บมากๆค่ะเมนูนี้ค่ะไปไปดูกันค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะก็จะมีพริก แดงพริกเหลืองค่ะ เตรียมผัดสตอค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มี กระเทียม ตำคู่กับกระเทียมแล้วก็ ไก่ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิลงไปค่ะแค่นี้นะคะ พริกกระเทียม ใส่เกลือนิดหนึ่ง ตำไก่ละเอียดแล้วใส่กะปิค่ะ ประมาณนี้ ตำประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ใส่กะปิลงไปค่ะ ยายไหมก็จะใส่กะปิประมาณนี้ค่ะ ได้แล้ว นี่ค่ะ พริกที่เราตำเสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเตรียมที่จะผัดค่ะนี่ เครื่องปรุงต่างกันเนี่ย นี่ ต่อ อันนี้กุ้งเราแกะไว้แล้ว หมูเราสับไว้แล้ว น้ำพริกเตรียมนิสตอค่ะ กุ้งตัวงามมากๆเลยแค่นี้ก็พอกุ้ง นะ ตามด้วยพริกค่ะ บอกเลยเมนูนี้ยายไหมมักมากๆแซ่บมากๆค่ะเมนูนี้ ผัดสะตอใส่กุ้งใส่หมู เดี๋ยวมาพริกยายไหมตำ ยายไหมเตรียมทุกอย่างให้สามีเป็นคนผัดค่ะ เมนูนี้ต้องสามียายไหมผัดถึงแซ่บค่ะ แม่นบอ
นั่น
ใส่แล้วนะ ผัดพริกให้หอมก่อนใช่ไหม
ใช่
ค่ะผัดพริกให้หอมก่อนค่ะแล้วก็ค่อยใส่หมูลงไปค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะเขาทำบ้านข้างบ้านทำบ้าน หอมเครื่อง พริกผัดหอมมากๆค่ะพี่น้องจ๋า แค่ผัดพริกก็หอมน่ากินแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำลงไปหน่อยนะคะ นี่ยายไหมอยู่ไกลมากนะคะเนี่ยไม่อยู่ใกล้ ใช้กล้องโค้ดเข้าไป ยายไหมอยู่ไกลใจ แล้วก็ตามด้วยหมูแล้วคะ
ตามด้วยหมู
ตามด้วยหมูสับค่ะยายไหมก็เตรียมไว้ให้เขานี่แหละค่ะ ใส่ผัดหมูลงไปค่ะเราก็เตรียมผัดหมูลงไปให้หมูใกล้ๆสุกกันค่ะแล้วค่อย ปรุงเครื่องปรุงค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะโอ้สีสันน่าทานมากๆค่ะหอมมากๆเราใช้พริกแดงพริกเหลืองค่ะ หอมจังเลยค่ะ ค่ะหมูก็สุกแล้วก็ใส่ กุ้งลงไปค่ะ กุ้งแค่นี้พอตัวใหญ่มากค่ะกุ้ง กุ้งมันสุกง่ายค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงค่ะ หอมจังเลย ค่ะ ใส่ น้ำตาล
น้ำตาล
มีผงนัวรสดีน้ำตาลแล้วก็
มันหอย
น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แค่นี้ค่ะเครื่องปรุงง่าย ผัดให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋า หอมจังเลยค่ะพี่น้อง ค่ะตามด้วยสตอลงไป ยายไหมสั่งซื้อมาค่ะ สองร้อย หอมจังเลยพี่น้องจ๋า ลองชิมบ้างสิยังไม่ได้ชิมเลย เติมน้ำลงไปนิดหนึ่งค่ะน้ำแห้ง คลุกคลิก ผัดสะตอให้สุกก่อนค่ะ ชิม เป็นไง
แซ่บหลาย
แซ่บหลายสามียายใหม่บอกว่าแซ่บหลายค่ะพี่น้องค่ะอาผัดให้สะตอสุกค่ะ อืม
พอสุกก็บีบมะนาวใส่สักสองเฟียงค่ะพี่น้องค่ะสองซีกค่ะ
พอ นี่เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะสุกแล้วค่ะพี่น้องจ๋าแค่นี้ อืม เพื่อนๆอยากกินแล้วใช่ไหมคะ สุกแล้วใช่ไหมคะ
สุกแล้ว
ปิดไฟเห็นไหมคะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลยค่ะหอมมากๆจะไหมซิมเบิ้งสักหน่อยกันเด้อ อืมแซ่บหลายพี่น้องจ๋า สุดยอดสุดยอด เมนูโปรดเลย อืม
ค่ะบอกเลยว่าแซ่บมากๆอร่อยมากๆค่ะพี่น้องค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะแล้วก็ รสชาติดีมากๆค่ะเอาไปราดข้าวสวยนี่ บอกคำเดียวว่า แซ่บหลายๆค่ะพี่น้องค่ะรับประกันสามีของยายไหมค่ะแซ่บจริงๆค่ะดูสีสันก็รู้เลยค่ะ กำลังดีเลยค่ะพี่น้องค่ะเมนูนี้จัดไปค่ะ ความอร่อยอยู่ที่ฝีมือเราค่ะพี่น้องจ๋า บอกเลยว่าแซ่บมากๆยายไหมก็ขอบคุณทุกแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กับยายไหมน้ำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะเมนูแซ่บๆเลยค่ะวันนี้ค่ะเมนูนี้จัดเลยค่ะว่าเด็ดจริงๆค่ะพี่น้องค่ะแซ่บสุดๆเลยค่ะไม่มีอะไรจะอร่อยเท่านี้อีกแล้วค่ะ
อืม
ยายไหมก็ขอตัวไปก่อนนะคะไปค่ะเมนูนี้เด็ดจริงๆสวัสดีค่ะ